ตรงน้ำตกวังไม้ปักตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนที่น้ำท่วมใหญ่ นี่ก็ตรงน้ำตกวังไม้ปักนะครับ ก็จะเห็นปลาแงะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโซนอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือมีขายอาหารปลาแล้วก็ไปดูแลธรรมชาติตรงนี้ด้วย น้องดุย
ครับ
พี่ก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ของอุทยาน
เป็นที่ส่วนบุคคลของชาวบ้านเข้ามาทำกินสมัยก่อน
อืม
เป็นเป็นที่สวนผลไม้สวนสมรสกหนึ่งหรือรสามเป็นที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
อ๋อ ครับมีการช่วยดูแลตรงนี้แล้วก็ปลาแงะ
ดั้งเดิมเป็นดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยตรงนี้นะครับก็เรียกว่าอยู่ติดกับธรรมชาติ
ของของคีรีวงศ์ของน้ำตกวังไม้ดั้งเดิม
ครับ ดูแลได้เป็นธรรมชาติ
ครับ
ดีอยู่เลย
โอธรรมชาติ
แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้มีเก็บค่าเข้าด้วย
เข้าฟรี
อืม แล้วพวกขยะอย่างนี้เป็นไงบ้างครับมี
มีทิ้งส่วนหนึ่งก็ติดป้ายไว้ติดไวนิลเขาเขาก็นำกลับทิ้งลงถังด้านนอกอ่าเขาเขาหิ้วออกออกมากลับบ้านบางทีเราก็อยู่ตรงนี้เราก็ช่วยดูแลช่วยเก็บกัน
เออ ก็ต้องช่วยกัน ครับ
คืออย่าให้เป็นภาระเยอะบางทีช่วยให้เขาช่วยด้วยเราก็ช่วยดูแลกันอยู่แล้วครับ
อืม ครับ แล้วที่ตรงนี้นี่มันยาวไปขนาดไหนครับเนี่ย
ไปถึงโน่นเดินไป
ก็เดินขึ้นไปได้อีก
เดินไปประมาณร้อยเมตรก่อนน้ำตกลงไม้ปักด้านบนแต่ว่านี่มันไหลผ่านลงมา
อ่า
เราก็ฝั่งนี้ขวามือแล้วก็ไปไปสุดเป็นเป็น
มังคุดทุเรียนหมอนทองทุเรียนบ้าน
ใช่ ทุเรียนบ้าน เป็นผลไม้ของคีรีวงศ์
ช่วงปีสามหนึ่งที่เขาบอกว่ามีน้ำท่วมใหญ่ แต่น้องดุยตอนนั้นเกิดปีสองเก้าอายุสองขวบเลยยังไม่รู้
ครับ ครับไม่ตัน
ตรงน้ำตกวังไม้ปักตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนที่น้ำท่วมใหญ่แล้วว่า
ตรงนี้ผมตอบไม่ถูกว่ารุ่นหลังมา
เออ แล้วก็ลำธารมันเปลี่ยนสาย
เออไม่
จากตัดโค้งมาเป็นตัดตรง
ไม่ทราบ อ่าฝั่งโน้นฝั่งวัดคีรีวงศ์เลยหน้าไอริมคลองบางสะริงนั้นจะเป็นเขาว่าจะเป็นโรงเรียนเก่าชุมชนวัดคีรีวงศ์ที่ก็ก็ตัดตรงเลย
ครับ อืม ตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางปลาแงะนะครับ มาให้จับหน่อยสิ ปลาแงะเชื่องนะครับ ไม่กัดนะครับ แล้วก็ไม่มีเงี้ยงไม่มีอะไรด้วยนะครับ จับได้เลยนะครับ โอ้ย โอ้โห ปลาแงะนะครับ น้ำตกวังไม้ปัก นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีขายอาหารปลาแล้วก็ขายอาหารขายน้ำนะครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ น่าจะมาเที่ยวนะครับ สำหรับคนที่มาคีรีวงศ์นะครับ สุดยอดของธรรมชาติ มาอีกกลุ่มใหญ่เลยนะครับ